ถอดอันนั้นมาเลย
ไปไป
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องถอด
ต้องไม่ถอดคือจะจะจะรู้ไหม
ระวังมันหล่นนะบอก
ระวังไม่หล่นนะครับผม
เสียงทำไม่ตกฟาก
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราอ๋อท้องฟ้ามันมืดแล้ว
มันมืดแล้วครับผม
มันเมฆแล้วมันทำให้เห็นใช่ไหม มองไม่เห็นแม่ไม่น่ารอด แม้แต่เมื่อไหร่ยังพระเทวดาเดี๋ยวจะต้องเป็นแม่แต่ หรือแต่สิ่งสิ่งของ นี่ว่าแต่
ไม่เห็น
นี่ไงอยู่ตรงนี้
นี่แล้ว เจอแล้วครับผม เอาครับ
โอ๊ยแตก
ซูมซูมซูม นี่
ในตอนที่จัดหน้าศพให้กับเธอ นางก็เริ่มไอขึ้นมา และนั่นทำให้ช่างแต่งหน้าฉี่ราด ในขณะนั้นหญิงสาวเจ้าเล่ห์ก็รีบมาที่ศพ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าเธอยังไม่ตาย แต่ว่าหญิงสาวเจ้าเล่ห์ไม่สนใจ
ซูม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 
และก็จัด